พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2หรือแม่ทับกุ้งท่านเกิดที่หนองคายแล้วมาเติบโตที่จังหวัดอุดรธานีบิดาของท่านเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยยศสิบตำรวจเอกมีลูก้าคนค่าใช้จ่ายภายในบ้านไม่เคยพอใช้แม่ของท่านจึงหารายได้จุนเจือครอบครัวด้วยการเป็นแม่ค้าขายผักในตลาดที่ชายของท่านสาคนเป็นตำรวจประเวณชายแดน ตอนแรกเด็กชายบุญสินไม่รู้จะทําอะไรก็เลยไปอยู่ร้านซ่อมรถแต่ดันไปใส่โซ่ผิดด้านทําให้โซ่ขาดก็เลยตัดสินใจไปเรียนวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีแผนกเครื่องยนต์ต่อมาเด็กชายบุญสินคิดอยากจะไปสอบเตรียมทหารด้วยวุฒิการศึกษาปาวชไม่ใช่สายสามัญเหมือนนักเรียนเตรียมทหารส่วนใหญ่ทั่วไปที่มักมาจากเด็กเรียนเด็กชายบุญสินเรียนจบสายอาชีพแต่ไปสอบแข่งกับนักเรียนหัวกะทิจากทั่วประเทศในปีแรกนั้น สอบผ่านข้อเขียนแต่สอบอ,อ,อบสอบสัมภาษณ์และการทดสอบความสามารถทางร่างกายจึงต้องกลับมาเตรียมตัวใหม่ด้วยความภาคเพีเยรอันไม่ลดละในปีต่อมาท่านแม่ทับกุ้งได้กลับไปสมัครสอบเตรียมทหารอีกครั้งตอนนั้นฐานะทางบ้านลำบากมากแม่ของท่านไม่มีเมงินซื้อกระเป๋าให้ท่านจึงเอาของใส่ลงในย่ามพระแทนกระเป๋าแอลแล้วก็มีแต่ท่านคนเดียวที่มีย่ามพระสีเหลืองแทนกระเป๋าตอนไปสอบเตรียมทหารในปีนั้นปรากฏว่าคราวนี้สอบติด ด้วยเหตุที่ท่านมีอายุมากกว่านักเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกันนี้เองแม่ทัพกุ้งจึงเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ในขณะที่พลเอกพนาคลาวปลอดทุกขบทรทบจะยังอยู่ต่อไปได้อีกสองปีตอนเป็นนักเรียนเตรียมทหารนอนตทจาต้องมีการเลือกเกล่าว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือตำรวจท่านเองตอนนั้นก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็นทหารหรือเป็นตำรวจวันหนึ่งมีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาพักประดใกล้ๆกล,กลบ้าน แม่ของท่านซึ่งแม้จะเป็นภรรยาตำรวจชั้นผู้น้อยและยากจนแต่ก็มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยที่มั่นคงแม่ของท่านได้พาลูกชายไปถวายพัฒตาหารพระธุดงรูปนั้นกับตนด้วยโดยที่ไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร,รมาจากไหนไม่รู้แม้กระทั่งชื่อจนบัดนี้แม่ของท่านได้กราบเรียนถามพระธุดงรูปนั้นว่าลูกชายของตนจะเป็นทหารหรือตำรวจดีพระธุดงค์ลึกลับได้เพ่งไปในขันน้ำมนต์แล้วก็พูดออกมาว่า ไอหนูคนนี้ต้องเป็นทหารเท่านั้นและต้องเป็นทหารบกเขาใส่ชุดทหารมาตั้งแต่เกิดคำพูดของพระธุดงค์รูปนั้นเสมือนชะตาชีวิตจะถูกลิขิตว่าเขาจะต้องได้มีภารกิจสำคัญบางอย่างในวันข้างหน้าเขาเองไม่รู้ว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนั้นไปทางไหนแต่โรงเรียนนายร้อยจปร,รอที่ถนนราชดำเนินนอกนั้นยังพอจะหาทางไปถูกชีวิตของนอนทรบุญสินพาดกลางจึงเหมือนมีอะไรกำหนดไว้แล้วบนเส้นทางที่น่าแปลกก็คือพระธุดงค์รูปนั้นไม่รู้ว่าท่านเป็นใครมาจากไหน จนทุกวันนี้แต่จากการที่ได้ค้นคว้าอย่างสุดความสามารถแล้วพ่อจะสรุปได้ว่าพระธุดงค์ลึกลับรูปนั้นน่าจะเป็นหลวงปู่เทพโลกุดอนแม่ทัพกุ้งท่านเคยเป็นผู้การกรมทหารพรานที่ภาคใต้ก่อนจะค,อคอ่อยๆไต่เต้ามาเป็นแม่ทัพภาคสองที่ประชาชนคนไทยต่างยกย่องและนับถือในความเป็นชายเชื้อชาติทหารอย่างแท้จริงทันใดสร้างชื่อเสียงและเก็บประวัติให้กับกองทัพไทยอย่างงดงามจากชีวิตเด็กบ้านนอกพ่อเป็นตำรวจเงินเดือนอน,น้อยนิดแม่ต้อง